นี้ขายดีๆนะจ๊ะเออเอออันนี้โดดอีกขายดีๆนะจ๊ะเจ้ามีขายชง ญาติมีขายชงมาเร็วเออมาเร็วมา咪เออมาีคุยกับมาีเร็วมัมี咪จ้าเดี๋ยวห้าหกวันมา咪ก็มาจุดจีนแล้ว อ๋อมันี้มาละเออ